ชมช่องมาวิน Channel ก็มาอยู่ที่ ต้นตะเคียนเจ้าแม่วรรณมณีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมากับป้าต่อยนะครับ เพื่อจะมาตามต่อขอโชคลาภเพราะว่างวดที่แล้ว เลขเข้าที่เลขธูปนะครับท่านผู้ชม จุดธูปได้ ซึ่งมี แปดเก้าสองหรือแปดหกสองประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นะครับงวดนี้ก็จะมาตามต่อนะครับ เพราะว่าถือว่าเข้าสองตัวนะครับ เสียงอะไรครับผู้ชมได้ยินไหมครับ เสียงมันเสียงนก นะครับท่านผู้ชม ถือว่าเข้าสองตัวนะครับ อ่าเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับสอง อุ้ย นี่ต่อย เสียงปลา เสียงปลาทำไมมันจะ เสียงดังขนาดนี้ เสียงดังแรงมากเลยนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ยายต่อยก็กำลังเปิดกล้องอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งน้ำนะครับเมื่อกี้ ว่ามีอะไรอยู่ในน้ำนะครับท่านผู้ชมไปนะครับโอเคครับ ได้ยินเสียง เหมือน เหมือนคนกระโดดน้ำเลยนะครับ ได้ยินได้ยินมันจะต่อยว่างั้น
ว่ามันเสียงปลาบ้องแต่ว่า คือคนกระโดดน้ำเลย นี่ค่ะ
เสียงดัง เสียงดังแห้งๆเลย
ด้านหน้า ด้านหน้าเจ้าแม่ตะเคียน
นี่ครับดูสิครับน้ำในห้วยยังไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่าฝน ฝนตกก็ว่าเป็นน้ำเป็นตอนนะครับนี่น้ำในห้วยยังโกนโซโวอยู่แต่ผมแปลกใจมากเมื่อกี้ ไม่รู้เสียงอะไรเล่นน้ำครับเสียงดัง เสียงดังมากครับเมื่อกี้
เสียง
เฮ้ย อะไรเนี่ยต่อย
เสียงหยัง
เอ้าชุด มึงชุดไทยชุดนี้เนี่ยต่อย
ไม่มีความเห็นจังไหน
บ่คือ ตีงได้บ่งั้นน่ะ มันเป็นลมบ่
อืมพยายาม ลมมาเป็นช่วง
สาธุเด้อเจ้าแม่
ๆนะคะลมมาเป็นช่วงๆ
เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีโอ้ยเจ้าเป็นผู้สวยผู้งาม
งวดที่แล้ว มาจุดเลขธูปเพิ่นก็ให้อยู่เดะ แปดเก้าสองแปดเก้าสองหรือแปดหกสอง นี่
ฮะ ได้ยินไหมยายไต เฮ้ยเสียงอุ้ย
ได้ยินอยู่เดะ
ขนลุกเลยครับขนลุกเฮ้ย
อืม
มันไงครับ เฮ้ย
สา
เฮ้ย ท่านผู้ชม
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ยสาธุเจ้าแม่
อืม
เจ้าแม่ตะเคียนวันนี้เพิ่นรับรู้แล้วว่าเอาสิมายายไต
อืม
สาธุ มื้อนี้
สาธุสาธุเด้อ
จังได๋ก็ลูกหลานขอสามโตตรงๆเน้นๆให้ได้แตกสามโตเด้อเจ้าแม่เด้อ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อเจ้าแม่เด้อ สาธุสาธุโปรดผายให้ลูกให้หลานเด้อเจ้าแม่เอ้ยโปรดผายให้ลูกให้หลานนำไปฝากไปตอน เอฟ ซี ที่กำลังรอชมรอติดตามรอเพิงบุญบารมี เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีอยู่ในขณะนี้ สาธุสาธุ
มาเบิ่ง สูตรเพิ่นบักหลายหนึ่ง ชุดเจ้าแม่นะคะ
ชุดเยอะเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆ
อืม
ช่องนะครับ ทางทีมงานนะครับได้เอามาถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง มาวินช่องหนุ่มอาร์ม ช่องบ่าวแพ็คช่องน้องน้ำนะครับ ก็ เยอะนะครับเยอะมีมีผมว่ามีเกือบจะทุกสีเลยนะครับ สาธุสาธุไปนะครับ ไปเตรียมธูปเทียนดอกไม้นะครับไปสักการะกราบไหว้บอกกล่าวเจ้าแม่แล้วก็นำของมาเส้นไหว้ท่านด้วยนะครับ โอเคนะครับ ครับก็สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
เอฟซี ทางบ้านทั้งสองช่องอีกรอบหนึ่งนะครับ สาธุเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี
ค่ะเตรียมของ
งวดที่แล้ว ก็ถือว่าเข้านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลข
แม่นเลยค่ะ
ธูปที่จุดได้ แปดเก้าสองแปดหกสองนะครับ เข้าสองตัวนะครับ วันนี้ต้องมาตามต่อนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันโน่นนะครับทางไม่ไปถนัด เมื่อกี้ได้ยินเสียงบ่ยายต่อย
ได้ยินเสียงหัวเราะ ได้ยินเสียงหัวเราะนะคะ
เสียงเดิม เสียงนี้ผมจำได้นะครับ เป็นเจ้าแม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชม
ได้ยินเสียงหัวเราะนะคะท่านผู้ชม
วันนี้ก็จะขอเลขธูปกับรูปแป้งนะครับ จะขอโชคลาภเลขเด็ดกับเจ้าแม่ก็คือสองอย่างนี้นะครับสาธุให้เจ้าแม่ตะเคียนวันวันนี้ก็พิจารณาให้ลูกให้หลานเด้อเลขธูปอยู่ในนี้สิไปตรงกับเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งของงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันใดโตใดก็ให้เจ้าแม่พิจารณาให้เด้อให้ได้แตกสามโตตรงๆ เปรียงปังเอาเด้อเจ้าแม่เด้อ
อืม
อะไรอ่ะ
อยากจะจุดเทียน
เดี๋ยวจะจุดเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวจุดให้ให้ต่อยเตรียมถูกสาธุเด้อเจ้าแม่เด้อขออนุญาตจุดเทียน เพื่อบูชาเพื่อสักการะกราบไหว้เจ้าแม่
อืมดังแท้เสียงตุ่มมันนะนะเงียบเงียบเงียบเนาะค่ะท่านผู้ชมเงียบมาก
เสียง ใช่ ตอนช่วงเย็นผมคิดว่าฝนจะตกนะครับทำท่าเหมือนเหมือนฝนจะตกเพราะว่าเมฆก้อนสีฟ้าก้อนฝนดำทะมึนมาเลยเนาะยายต่อย
แม่นดึกๆมาฟ้าแจ้งออกมีดาว
ใช่ ก็ผมก็ฟังพยากรณ์อากาศก็ว่าจะมีฝน ก็ดูก่อนที่จะออกจากบ้านมาก็ดูอยู่นะครับ ดูฟ้าดูฝนอยู่ว่าจะมีฝนตกไหมวันนี้ก็อธิษฐานอยู่ในใจอยู่นะครับ อธิษฐานอยู่ในใจว่าถ้าอ่าได้ยินเสียงบ่ได้ต่อยโอ้ยขนคิงลุกเลยสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อแสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นดีใจเจ้าแม่ดีใจที่เห็นลูกหลานมา
จริงจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ผมอธิษฐานอยู่ที่บ้านนะครับ อธิษฐาน หาเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะครับ ว่าถ้าอยากให้ผมมาหาก็อย่าให้ฝนตกนะครับอย่าให้ฝนตก ผมภาวนาผมอธิษฐานอยู่ในใจนะครับที่บ้าน
เปิดฟ้าแจ้ง
ให้ฟ้าเปิดฟ้าแจ้งเยี่ยมฝนจะตกฟ้าจะห้องจะมีลมเมื่อนี้ครับมหัศจรรย์นะครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งคลิปบ่าวแขกบ่มา
ฟ้าแจ้งเลยครับ ฟ้าแจ้งแล้วก็ไม่มีลมไม่มีฝนเลยนะครับ ผมถึงได้ชวนป้าต่อยมานะครับ ที่แรกว่าจะมาคนเดียว เพราะว่าป้าต่อยเราก็ยานฝนตกห้ำ
แม่นย่านฝนตกขึ้นบ่าวแขกมื้อนั้นมาจังได๋ฝนตกห่ำ
เออเดี๋ยวเบิ่งคลิป
เออเดี๋ยวเบิ่งคลิปว่าเลขเข้าเด้
ฝนตก แต่เลขเลขเข้าของช่องบ่าวแขกนะครับช่องหนุ่มอาร์มก็เข้าน้องน้ำก็เข้าเนาะ
แม่น
แสดงว่าเขาทีมงานเนี่ยเขาเบิดทุกช่องเลย
แม่นเข้าเบิด
นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมาเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บอกกล่าวท่านด้วยกันนะครับ โอเคครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรณีผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีผู้มีบุญบารมีผู้มีตบะอันแรงกล้าผู้มีความสวยความงามมีกลิ่นกายที่หอมมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel และ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านทุกคนที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ได้มาให้ผมเป็นตัวแทนมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีขอแนวทางหาโชคลาภเลขเด็ด ของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อเจ้าแม่เด้อ ให้เจ้าแม่ให้โชคลาภเลขเด็ดให้แตกเปลี่ยนปางสามโตเด่นๆสามโตตรงๆให้เจ้าแม่ เบิ่ง อยู่ในเลขธูปอยู่ในกล่อง ในกระปุกที่ผู้ค้าเอาไปตั้งไว้ให้เจ้าแม่พิจารณาเบิ่งว่า ธูปตัวใดที่สิมีเลขสามโตไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของรัฐบาลของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ก็ขอให้เจ้าแม่ พิจารณาหยิบดีดออกมาให้ลูกให้หลานเพื่อสิได้เลขตัวนี้ มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ลูกหลาน และ เอฟ ซี สุผู้สุคนปังปัง เพิ่นสิได้มาบูรณะได้มาสร้าง หม่องอยู่หม่องเซาให้เจ้าแม่ ก็ให้ได้สามโตแตกเปรียงปังแล้วเด้อเจ้าแม่เอ้ยงวดนี้สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ปักข้างล่างก็ได้เนาะ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยดีดออกมาให้ลูกให้หลานเด้อ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับ
เดี๋ยวสิจุดเลยเนาะค่ะเนาะเจ้าแม่เพิ่นหยิบออกมาให้แล้ว
สาธุ
ลบ
วันนี้ฟ้าเปิดฟ้าแจ้งนะครับ เจ้าแม่จะมีเป็นผู้งามและใส่กำไลกำไลก็มีแต่กำไลงามๆกำไลทองมงกุฎก็งาม แต่ว่าได้กลิ่นหอมนะยายต่อย
อืม
หอมบ่
แม่นถือกิน
บ่แม่นหอมอ่าข้าวนะครับ
หอมคือจั่งดอกไม้
หอมคือหอมเย็นๆคือจังคือจังดอกไม้
อืม
คือจังดอกมะลิคือจัง มันบอกบ่ถูกครับท่านผู้ชม
แม่น
คือจังกลิ่นน้ำหอมอิหยังสักอย่างเป็นดอก อ่าดอกไม้หลายๆหลายๆอย่าง ผมก็อธิบายบ่ถูกนะครับ
สาธุ อืม เดี๋ยว ปักถูกทางแล้ว ถูกทาง ต้องส่องไฟเบิ่งเพราะว่ามันมืด
เดี๋ยวใน ในขณะที่รอเลขธูป ไปลูบแป้งนี่ต่อย ครับ ในวันนี้
จั่งใด
หาที่ลูบแป้งก่อนนะครับ
เพราะว่าเจ้าแม่เพิ่นสิให้ลูบไส หม้องเรียบๆเนี่ย
อืมนี่ฮะ นี่นี่ต่อย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลูบแป้งตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าพื้นไม้ตรงนี้ เดือบดีนะครับ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย
น้ำหอม
ลูกหลานขออนุญาตฉีดน้ำหอมประพรมน้ำหอมให้เจ้าแม่
แป้งก็ นำเจ้าแม่นี่แหละ
อืม ให้เจ้าแม่ ได้มีกลิ่นกายหอม นะครับ
เดี๋ยวให้มาวิน
อืม
แป้งเนาะค่ะ
มันจะบังกล้องหรือเปล่าครับ เนี่ยนะผม หลบมาทางด้านนี้ก่อน ฉีด โอ้น้ำหอมก็จะเป็นหอมดี
อืมหอมเลยหอมหอมท่านผู้ชม แต่ว่าเงียบ
สาธุขออนุญาตเด้อเจ้าแม่
เป็นหลักสวยหลักงามเนาะ
เฮ้ย
เอา
หนูบ่
ลมบ่คือจั่งใด
บ่ฮู้คือกันเด้หน่อย
คืออิหยังแล่นขวกๆอยู่ทางนั้น เฮ้ยนาวิน
เฮ้ย
มีหยังบ่นั่นน่ะ
ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
อืม คือว่าลมพัดสุดปี สาธุสาธุสาธุเด้
สาธุเด้อเจ้าแม่เด้ออย่าตีอย่าทวงลูกหลานเอาเด้อ
อเจ้าแม่ ขนคิงลุกเลย
เดี๋ยวผมลูบแป้งก่อนนะครับ
ลูกหลานมาหามากราบไหว้มาขอพรมาขอโชคลาภนำเจ้าแม่เด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี สิบบ้านสาหาบ้านลือ ลูกในบ้านบ้านในสวนเจ้าแม่นี่ล่ะ มาขอเพิ่งบุญบารมีมาขอเลขเด็ด เพื่อสิไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้ ถูก
สาธุ
รางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับผมรูปแป้งไว้นะครับ เอฟ ซี ทางกล้องน่าจะเห็นนะครับ
ขึ้นไป
เลขขึ้นเลยเรียบร้อย เลขกำลังขึ้นนะครับ เลขธูปก็ หมดกัด
มีหมดบ่
มีควยหมดควยมดแดงอยู่ตรงนี้พอดี
มาวินไปนั่งลูบแป้งอยู่หม้องควยหมดพอดี
ผมนึกว่ามันยังกัดผมไง
น้ำหอมกับแป้งมาไว้
เลขธูปกำลังใหม่ได้ ตัวตัวหนึ่งนะครับ เลขกำลังขึ้น
รู้สึกว่าคือจะมีคนจ้องมองอยู่นี่
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวต่อย
มีคนมอง
เดี๋ยวกล้อง มาตั้งไกลๆให้ เอฟ ซี เพิ่น เดี๋ยวเบิ่งได้เห็นนะไปไปนะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะ
ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็
ไปเนาะค่ะ
ผมก็เอากล้องมาตั้ง ใกล้ๆเลยนะครับ จะได้ เห็นตัวเลขชัดๆนะครับ ว่าเลขขึ้นเป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชม
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเห็นเป็นตัวใด เห็นเป็นอะไรที่ขึ้นมาเนาะค่ะ
นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลข ผมเห็นขึ้นเป็นตัวเลขอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง ปิดไฟตรงนี้ดู อืม
เห็นบ่
เห็นเป็นเก้าสามห้านะครับ
เลขห้าเป็นลางๆเนาะ
แม่น นี่ครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นเลขเก้า ที่เห็นนะครับแต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะเห็นเหมือนผมไหม
ค่ะ หนึ่งเลขเก้า
ตรงนี้เป็นเลขสาม
แม่นเลขสาม
ตรงนี้เป็นเลขห้า
ห้าเป็นลางๆ
ล่างๆมาห้าตัวใหญ่หน่อยนะครับ เป็นลางๆ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะว่าเห็น เป็นตัวใด
ผมก็จะเห็นประมาณนี้แต่ก็ให้
แต่ว่าโชคแต่ละคนดวงแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ
เอฟ ซีทุกท่านลอง ลองดูแล้วกันนะครับว่าท่านจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับ นี่ต่อยก็เห็นเหมือนกันครับเออกล่องนี่ต่อยนะครับ
อืมนี่ เห็นชัดอยู่
เก้าสามห้าเหมือนกัน
อืมแต่ว่าหาเป็นลางๆแน่ตัวตัวใหญ่
อืม
ห้าตัวใหญ่ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวันวันนี้นี่ลูกหลานก็ อดหลับ อดนอนมาขอเพิ่งบนบารมีมาหาแนวทาง พร้อมกับ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เพิ่นกำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ให้เพิ่นได้ โชคได้ลาภแตกสามโตตรงหมดเด้อเจ้าแม่เอ้ยงวด ก็เดี๋ยวหลังจากดูเลขรูปแป้งเสร็จก็ค่อยไปดูเลขธูปนะครับ ไม่รู้ว่าเลขธูปตัวนี้ไหม้หมดหรือยังนะครับ
เอฟซีเบิ่งโดนโดนเลขธูปใกล้จะหมดแล้ว
เดี๋ยวให้ให้ดูมุมไกลนะครับทีนี้
มองไกลเห็นมัน
มุมไกลนี่รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นเลขเจ็ดตีลังกาลงหรือเปล่าครับ คล้ายๆเป็นเลขเจ็ดเนาะตรงนี้ก็ยังเห็นเป็นเก้าสามห้าอยู่นะครับ ผมผมเห็นนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ท่านจะเห็นเหมือนผมไหมครับ เก้าสามห้า มีเจ็ดตีลังกาอยู่ด้านบนครับ ตรงนี้เจ็ดนี่ครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็มาหาแนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ส่องให้ดูเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
แม่นค่ะ เอาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะดวงแต่ละคนโชคแต่ละคนก็บ่คือกัน บางท่านอาจเห็นสามนะคะ
ไปนะครับ
แต่ว่าป้าต้อยเห็นสามเก้าเจ็ด
ก็ให้ ดูให้เห็นกัน
สามเก้าเจ็ดหรือว่าสามเก้าสอง
จะๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
เห็นบ่
หลังจากดูเนี่ย
หือ สามเก้าห้า
เปลี่ยน
ก็คือว่าเห็นสามเก้าเจ็ด
เอ้า
เออ
มันก็มีเกียรติอยู่ด้วยเยอะต่อย
เก้าสามห้านะคะ
อืมเก้าสามห้าแล้วก็มีเกียรติอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
เอาสิ
อืม
อ๋อเลขเจ็ดที่ว่ามาวิบัติตีลังกา
เออที่ซี่ให้เบิ้งอยู่หน่อยดินี่ที่กล่องเยอะต่อยก็ยังเห็นนี่ตัวนี้นะครับ เกียรติตีลังกาลง
เก้าสามห้านะคะ
อืมไปนะครับ ไปดูเลขธูปก็จะได้กราบลาเจ้าแม่ท่านแล้วนะครับอ่ะอย่าต่อย
ไปไปค่ะ
ถือกล้องไปเฮ้ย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 
นี่พี่เป็นหยัง
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหถาดร้อน
เอาถ่ายบ้านอยู่ไสที่แรกนั่น
ไม่ได้สังเกต
เฮ้ยท่านผู้ชม
โอ้ยตกใจขนชิงลุกเลยครับท่านผู้ชม
เออตกใจหมด
น่าจะเป็นลม
แต่ว่ามาวินเฮ็ดอีหยัง
น่าจะเป็นลมเนาะน่าจะเป็นลมพัดไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่
ดูเลขธูปนะครับ ธูปใหม่พัดไป
ธูปไหม้เบิดแล้ว
อืม นี่ครับเลขธูป
ไปนะคะเดี๋ยวมาดูเลขธูป มาขอเลขธูปขอลูกแดงกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ
นี่นะครับ เจ้าแม่เพิ่นจะให้โชคให้ลาภเพิ่นนี่แหละครับนี่
มาขอโชคขอลาภเด้อเจ้าแม่
สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย ให้เลขธูปที่เจ้าแม่ พิจารณาเพ่งเล่งเบิ่งแล้วว่าเป็นเลขธูปตัวนี้ลูกหลานจังได้มาจุด ก็คือ เลขธูปที่ใหม่เบิดแล้วนะครับนี่ นี่ครับตัวนี้ ศูนย์ห้าเก้านะครับ
นี่นะคะ เลขธูปที่มาจุดขอกับแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้าหรือศูนย์ห้าหกนะคะ สาธุเด้อปังปังเด้อเจ้าแม่เอ้ย มาขอโชคขอลาภของงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้
ศูนย์ห้าเก้านะครับ
ขอให้เจ้าแม่มอบโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านที่เพิ่นรอชมรอติดตามเบิ่งอยู่ใน ขณะนี้เนาะค่ะ ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆ
นะครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับการมาขอโชคลาภ เลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี ในวันนี้นะครับของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดนะครับ
ค่ะสำหรับเลขธูปนะคะเนาะ
ไปนะครับสำหรับ ทั้งเลขรูปแป้งเลขธูปกับซองให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่นะคะมาขอโชคขอลาภก็ได้นำของมากราบไหว้เจ้าแม่
สาธุ สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยเข้าสามโตปังๆเลยเจ้าแม่เอ้ย
สาธุเด้อเจ้าแม่ปังปังเด้อสามตัวตรงๆสามตัวแตกเด้อเจ้าแม่เอ้ย มาแล้วค่ะ เจ้าแม่เป็นผู้จบผู้งามก็ยัง ใส่ชุดสีทองเหลืองอร่ามเลย มาอยู่ต่อหน้าเจ้าแม่แล้วผู้ใดสิขออิหยังก็ขอเด้อ
ก็วันนี้นะครับก็จะได้กราบลาเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีไปแล้วนะครับ
ฮะ เอา สาธุสาธุสาธุ
เสียง เสียงผู้หญิงหัวเราะครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอ้ยขนชิงลูกแล้วเจ๊ต่อยไปกราบลาเจ้าแม่
อืม
แม่บานแล้วเจ๊ต่อยไม่ไหวแล้วไป
แม่นแม่น
ไปนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาแล้ว สุดจริง
สุด สะบัดแห้งเลยครับว่างั้น
อืม
เอ้ย ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ กราบลาเจ้าแม่แล้วก็
เด้อเจ้าแม่ปังๆเด้อ
ลาเอฟ ซี ทุกท่านไปเลยนะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ บ่าวแพ็ค Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel แล้วก็แนงแนงพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ